นะครับเอาง่ายตอนนี้หลอดไฟหลอดนี้นะครับผมข้างล่างตรงมันใช่ไหมอุณหภูมิมันค่อนข้างร้อนสังเกตไหมครับว่าลูกไก่มันจะหนี ลูกไก่มันมันมันจะหนีไปที่ที่เย็นนะครับมันจะหนีไปที่เย็นคุณรู้ไหมตู้ฟักไข่นะครับแบบนี้นะครับวางจังหวะไม่เป็นนะครับอุณหภูมิไม่เสมอกันนะครับตู้เล็กตู้เล็กๆแค่นี้นะครับผมอุณหภูมินะครับแต่ละจุดของตู้ไม่เท่ากันนะครับและจุดที่น่ากลัวที่สุดคือมันต่างกันมาก มันต่างกันมากเลยนะครับมันเลยเป็นสาเหตุว่าเปอร์เซ็นต์การฟักตู้พวกนี้มันมีความสม่ำเสมอน้อยนะครับตรงหนึ่งนะครับจุดจุดหนึ่งนะครับจุดจุดหนึ่งความชื้นเนี่ยเออทำอุณหภูมินะครับสามสิบแปดนะครับ โอ้โทษทีโทษที โอเคนะครับ สามสิบเจ็ดจุดแปดนะครับ สามสิบเจ็ดจุดแปด เมื่อกี้สามสิบแปดนะครับผมแต่อีกจุดหนึ่งนะครับผม แต่อีกจุดหนึ่งนะครับอยู่แค่สามสิบสี่นะครับโทษที สามสิบสี่นะครับผมผมก็พยายามที่จะให้ดูนะครับแค่สามสิบสี่องศาแค่นั้นเองนะครับห่างกันนะครับห่างกันก็คือถึง เอ่อเท่าไหร่ สี่องศาอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม สามสี่องศานะครับผมมันมันจะประมาณเนี้ยอันนี้ก็คือพอมันเป็นตู้อุปกรณ์ของช่างก็เครื่องมือมันก็ขาดขาดหน้าหน้าปัดมันไม่เป็นไรเนาะนะครับโอเคนะยกโทษให้นะครับ <laughs> ให้กันแล้วกันนะครับตู้ฟักไข่พวกนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราวางตำแหน่งหลอดไฟไม่ถูกองศาผิดนะครับองศาผิดนะครับ อ่ามันจะไม่ได้นะครับมันจะอุณหภูมิมันจะไม่เสมอนะครับจุดจุดหนึ่งนะครับจุดหนึ่งก็คืออุณหภูมิโอเคมันได้เลย สามสิบเจ็ดจุดห้า ทุกอย่างมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับได้แน่นอนก็คือตรงนั้นอุณหภูมิมันนิ่งแต่อีกจุดจุดหนึ่งห่างมาแค่ไม่ถึงคืบนะครับประมาณเท่านี้ นะครับประมาณเท่าเท่าเท่านิ้วมือหนึ่งประมาณสัก สิบเซนนะครับสิบเซนอุณหภูมิต่างกันเลยต่างกันเยอะด้วยนะครับต่างกันเยอะด้วยมันก็เลยเป็นสาเหตุให้ไข่จุดนั้นๆนะครับ เกิดการพัฒนาการที่ช้า อันนี้คือพูดถึงเรื่องขององศาองศาอย่างเดียวเลยครับองศาหรือว่าตรงขั้วหลอดเนี่ย ขั้วหลอดเนี่ยมันมีความต่างกันก็คือการยึดน็อตการอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดทำไม่ดีทำพลาดนะครับนิดเดียวเท่านั้นเององศาเอียงคือหลอดไฟอ่ะ หลอดไฟเดี๋ยวเดี๋ยว หลอดไฟอ่ะ อ่าอ่าตรงนี้แล้วกันนะครับหลอดไฟอ่ะถ้าเกิดว่ามันดิ่งดิ่งตรงใช่ไหมมันดิ่งตรงอ่ะมันสาดมันสาดก็คือตรงตรงแกนข้างล่างมันอ่ะมันจะได้องศาแต่ถ้าเกิดว่ามันเอียง เอียงนิดนึงปุ๊บเนี่ยองศาฝั่งฝั่งนิ้วโป้งของผมเนี่ยฝั่งนิ้วโป้งผมเนี่ยแล้วก็ขยับมาทางของมันอีกเข้ามาตรงเนี้ย หลุดเลยนะครับเย็นเจี๊ยบเลยนะบอกได้เลยเข้ามาเย็น แต่ตรงเนี้ยโอเคจากเนี้ยไปเนี่ยโอเคมันจะสว่างเออมันมันจะร้อนอุณหภูมิมันจะได้แต่ถ้าถ้าแต่ถ้าพอเอียงอย่างเงี้ยฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยเย็นเจี๊ยบเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อคุณลองเอาหลอด หลอดเนี่ยหลอดไฟพวกนี้นะครับผมหลอดไฟพวกนี้ทำดู เน้นก็คือลองหลอดร้อยวัตต์นะครับมันจะเร็วคุณจะรู้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเรายึดหลอดยึดฐานพวกนี้ไม่ดีผิดนะครับ ผิดนะครับไม่ได้ลงเป็นแนวดิ่งนะครับไม่ลงไปเป็นแนวดิ่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์การกระจายนะครับเปอร์เซ็นต์การกระจายอุณหภูมิเนี่ย ยากมาก ผมว่ามันไม่ได้นะครับผมแล้วคราวนี้พื้นที่มันค่อนข้างกว้าง ถึงมันจะตู้แคบๆนะครับแต่มันกว้างนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้จุดที่อยู่ข้างใต้ จุดใต้หลอดไฟเนี่ยใต้หลอดไฟตรงๆเนี่ยโอเคอุณหภูมิมันจะได้นะครับอุณหภูมิมันจะได้ พื้นที่ก็ไม่ไม่เต็มเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเกิดตามมุมน่ะ ตามมุมอ่ะก็คือตามมุมต่างๆนะครับผม โทษที นิ้วมือนะครับ เนี่ยถ้าเกิดจุดมันโฟกัสนะหนึ่งหลอดไฟหลอดหนึ่งหลอดสองนะครับตามมุมต่างๆเนี่ยตามมุมเนี่ยนะครับผม มันจะไม่ได้อุณหภูมิมันจะไม่ได้เปอร์เซ็นต์การฟักไข่มันก็เลยน้อย นะครับไข่พวกนี้จะพัฒนาการช้ามันก็เลยเรียกว่าตาบอดขาเป๋ตายโคมเนี่ย มันจะไม่ได้เนี่ยเนี่ยเอาเอาง่ายๆเนี่ยตอนนี้